เพิ่มการค้นหาง่ายขึ้นโดยใส่แฮชแท็กลงในชื่อวิดีโอ YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minova ไอ ที ยี่สิบห้า ชั่วโมง ผมไผ่นะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการใส่แฮชแท็กในชื่อวิดีโอของเรานั่นเอง ขั้นตอนแรกเพื่อนๆก็เปิดช่องวิดีโอ YouTube ของตัวเองมานะครับ จากนั้นให้กดไปที่ YouTube Studio นั่นเองนะครับ โอเค เมื่อถึงหน้าต่างแบบนี้แล้วนะครับ เป็นหน้าต่างแดชบอร์ดนะครับ ซึ่งความหมายแต่ละเมนูผมได้อธิบายในคลิปที่แล้วมานะครับ สามารถไปดูที่ตัว i ขวามือบนได้เลย จะมีเพลย์ลิสต์สอน YouTube นะครับ และก็คลิปสอน ไอ ที อีกมากมายนะจ๊ะ โอเค ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราไปกดที่วิดีโอนะครับ ซ้ายมือ จากนั้นให้เราหาคลิปที่เราต้องการใช้งานนะครับ เพื่อจะแก้แท็กนั่นเอง โอเค ยกตัวอย่างเช่น คลิปอันนี้แล้วกันนะครับ คลิปแรกเลย สดนะ จากนั้นสังเกตที่ชื่อตรงไตเติลข้างบนนะครับ ของผมเนี่ยทุกคลิปจะมีนะฮะ ชาร์ปมิโนวา ไอ ที ซึ่งเป็นชื่อช่องของผมนั่นเองนะครับ เวลาเพื่อนๆกดเข้ามาในคลิปนะครับ กดเข้าไปตรงนี้ก็จะลิงก์วิดีโอของผมทั้งหมดเลยนะครับ มันสะดวกในการค้นหาวิดีโอของเราหรือเหมาะกับเอาไปแนะนำเพื่อนๆหรือว่าคนที่สนใจวิดีโอนะครับ ก็ใช้ตรงนี้เป็นประโยชน์มากเลย โอเค และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราสามารถแก้นะครับในคำที่ต้องการค้นหาใน Google หรือ YouTube นะครับ อย่างเช่นตรงนี้เดี๋ยวผมมาแก้ Look Alike นะ คลิปนี้ยังแก้ไม่เสร็จเท่าไหร่นะเออ โอเค เมื่อใส่ชาร์ปหน้าคำว่า Look Alike แล้วนะครับ ให้กดบันทึกนะครับ จากนั้นให้เรากดนะครับ Copy Video ครับ ตรงข้างล่างกรอบวิดีโอของเรานั่นเอง จะสามารถ Copy ลิงก์ของเรามาในคลิปบอร์ดได้นะครับ จากนั้นให้เรากดขวามือบนสุดข้างล่างกากบาทนะครับ จะมีจุดเมนูนะครับ ซึ่งเป็นเมนูของ Google Chrome นั่นเอง ให้เราไปเลือกคำว่า New Incognito Window นะครับ กดเข้าไป ซึ่งโหมดนี้ มันเป็นโหมดที่สุดยอดมากสำหรับ พ่อบ้านใจกล้า อยากดูวิดีโอ โดยไม่บันทึกใน History สามารถมาดูที่ตรงนี้ได้นะจ๊ะ อันนี้สายมืดจุจุ <laughs> โอเค ว่ากันต่อ นะครับ ก็คลิกขวาแล้วก็วางเลย แล้วก็ Enter ไปฮะ อย่างไว อย่างไว นะ โอเค เมื่อกี้ผมก็อธิบายไว้แล้วเนาะว่านี่ครับผมใส่ชื่อช่องผมไว้นะฮะ เวลา เพื่อนๆมาคลิกที่ตรงนี้คลิกขวา ก็จะมาลิงก์ วิดีโอของผมหมดเลยนะครับ ผมใส่ข้างหน้าหมดเลยนะ กดมี ตอนนี้น่าจะมีร้อยกว่าคลิปแล้วมั้ง อืม ก็นะ ก็ไล่กันไปดูครับ ตามชอบครับ นะจ๊ะ โอเค มาดูคำว่า look alike กันดีกว่าครับ ว่าผมใส่ sharp ไปแล้วมันจะมีผลไหม คลิกขวาแล้วก็ new tab ไปนะครับ new tab เนี่ย สุดยอดเลยฮะคำว่า look alike นี่ก็จะมาเจอ look alike เออ เดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังเนาะ <laughs> ว่าไปนั่น โอเค ก็นั่นแหละครับ ส่วนการใส่ look ไอ้ส่วนการใส่แฮชแท็กนะครับ เราควรใส่แฮชแท็กให้ตรงกับชื่อวิดีโอของเรานะ หรือคอนเทนต์นะครับ เพราะว่า มันจะเหมาะในการแก้ไขแล้วก็ ถ้าใส่มั่วนะ ระวังนะครับ YouTube มาตรวจตอนหลังอาจจะ มีปัญหาได้นะครับ โอเค ก็ตามนี้นะครับ อันนี้แถม <laughs> แถม โอเค ก็ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ